สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เนาะค่ะเปียวเดินทางเข้าสตอกโฮล์มแล้วเปียวเห็นวิวสวยๆข้างทางตอนเวลาเก้าโมงเช้านะคะก็เลยถ่ายวิวสวยๆมาฝากท่านผู้ชมนะคะ นี่คือวิวข้างทางนะคะ ตอนเราเดินทางไปสตอกโฮล์มนะคะ เอ่อตอนที่เปียวถ่ายรูปเป็นช่วงเวลาเก้าโมงเช้าแล้วก็ติดลบประมาณ เจ็ดแปด องศานะคะ เป็นไดแน่คะบรรยากาศในช่วงหน้าหนาวของสวีเดนข้างทางก็จะ เป็นสีขาวนะคะ แล้วก็หญ้าหรือต้นไม้ก็แข็งเลยอะค่ะ นี่แหละค่ะคือช่วงหน้าหนาวนะคะเราก็จะอยู่ใน สภาพบรรยากาศแบบนี้นะคะ แต่สำหรับเปียวนะคะ เปียวก็ว่าเป็นอีหยังที่มีเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ในช่วงหน้าหนาว เพราะมองไปทางใดก็เป็นสีขาว แล้วก็ท้องฟ้าตอนพระอาทิตย์ส่องนะคะ ก็สวยงามไปอีกแบบ นั่นแหละค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเจอช่องสาวอีสาน Life in Sweden อีกแล้วเนาะจ้า วันนี้เนาะค่ะก็เป็นเวลาสี่โมงแลงแล้วก็ อยู่ตอนนี้เนาะค่ะสามองศาค่ะกำลังเริ่มร้อนนะแม่ค่ะแต่เปียวคาดว่าอาจจะกลับมาหนาวอีกครั้งหนึ่งนะคะเปียวก็เป็นส้มๆแน่เด้อจ้าไปเลี้ยงหลานมาเหนื่อยนะแม่ค่ะตอนนี้ก็สี่โมงแลงแล้วเนาะค่ะเริ่มมืดแล้วเริ่มมองไปทางใดก็มืดหมดแล้วค่ะ เปียวก็ลงไปซักผ้าได้ประมาณสองเครื่องแล้วค่ะแล้วก็ไปตากผ้า วันนี้เป็นวันที่ค่าน้ำค่าไฟเริ่มถือแล้วเด้ค่ะเปียวก็เลยต้องรีบซักนะคะ นั่นแหละค่ะวันนี้เปียวก็จะมา เล่าให้ท่านผู้ชมฟังเนาะค่ะว่าเรื่องราวของความรักของน้องสาวจะเป็นจั่งใดต่อไปอีกเนาะค่ะเนาะอันผู้ใดบ่ทันได้ฟังคลิปเก่าๆก็กลับไปฟังเด้อจ้ะจะได้รู้ว่าเปียวเล่าถึงอิหยังคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยเปียวต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามช่องน้อยๆของเปียวแล้วก็ เขียนคอมเมนต์น่ารักน่ารักให้เปียวได้อ่านให้เปียวได้มีพลังบวกที่จะมาเล่าเรื่อง ชีวิตของเมียฝรั่งให้ท่านผู้ชมได้ฟังอีกถ้าสิ่งใดที่เปียวพูดแล้วไปกระทบจิตใจผู้ใดก็อย่าได้ถือสาเปียวนะคะเปียวออกมาทำวิดีโอเพื่อเป็นวิทยาทานให้คนที่เขาอยากฟังเรื่องราวของเมียฝรั่งนะคะถ้าผู้ใดพบเจอเรื่องราวในชีวิตของเขา กำลังแย่หรือว่ากำลังรู้สึกแบบว่า ชีวิตเขาคือบ่มันบ่แฟร์ถ้าเกิดเรื่องพวกนี้กับชีวิตของเขาท่านผู้ชมไปฟังเรื่องของเมียฝรั่งนะคะที่เปียวออกมาเผยแพร่นะคะเขาเจ้าเจอมาหลายหลายคักค่ะบางเรื่องราวบางเคสยังทันได้แล้วอยู่ค่ะยังมีคดีความนะ ค้างคาอยู่เลยค่ะ นี่แหละค่ะคือชีวิตของคนเฮาถ้า เฮาบ่ได้ฟังเรื่องราวที่ลึกของคนนะคะเฮาก็คิดว่าชีวิตเขาคือดีแท้ชีวิตเฮาคือแย่แท้ ดังนั้นเฮาก็ต้องเปิดใจฟังเรื่องราวของคนอื่นนะคะที่เขามาเล่าว่าเขาเจออย่างแน่เนาะค่ะเนาะเอาละค่ะเดี๋ยวเฮามาฟังกันเลยเนาะค่ะเดี๋ยวมันจะยาวเว้าเว้าหลายมันก็จะไปยาว นั่นละค่ะต่อจากคลิปที่แล้วเนาะค่ะคลิปนี้เบลจะเล่าถึง สิ่งที่ไม่สิ่งที่ไม่แน่นอนในชีวิตของคนเราเนาะค่ะเกิดขึ้นได้เสมอ เนาะค่ะก็เช่นกันบ่ว่าจะเป็นคนรวยหรือคนจนเนาะค่ะท่านผู้ชมรู้บ่หลังจากที่น้องสาวเปียวเลิกกันกับ แฟนเนาะค่ะเขาก็ ตกลงกันว่าจะอยู่ในฐานะที่จะเป็น เจ้านายกับลูกน้องเนาะค่ะเนาะก็เฮ็ดงานกันแบบนั้นก็จะบ่ ยุ่งวุ่นวายเรื่องส่วนตัวของกันแล้วก็ต่างคนต่างอยู่ละก็ คือทำงานอย่างเดียวจั่งซี้นะคะนางก็เหนื่อยที่จะวิ่งตามจั่งซี้นะคะถ้าเขาบ่พอหรือบ่หยุดก็ปล่อยให้เขาเฮ็ดในหน้าที่ของเขานางก็ทำหน้าที่ของนางก็คือทำงานนะคะทำงานเก็บเงินแล้วก็กลับบ้านไปดูแลบ้านอยู่เมืองไทยนะคะดูแลลูกดูแล ลูกหลานอยู่ทางเมืองไทยนะคะเราพอถึงเทศกาลทำงานนางก็กลับมานะคะส่วนผู้ชายอยากไปเที่ยวอยากไปหาผู้สาว หรืออยากไปไสก็ไปนางก็ปล่อยจั่งซี้นะคะนางก็เอาลูกจั่งซี้นะคะอยู่กับลูกแล้วก็อยู่กับ ชีวิตของตัวเองนะคะเขาก็ใช้ชีวิตกันแบบนั้นมาตลอดเนาะค่ะเนาะคือบ่ก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของกันนะคะก็คือ อยู่ในกันในฐานะเพื่อนแล้วก็เพื่อนร่วมงานจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ แล้วบัดนี้ วันหนึ่งเนาะค่ะมันก็มีเหตุบ่คาดฝันในชีวิตเกิดขึ้น เนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมรู้บ่ว่าบริษัทที่เพิ่นสร้างขึ้นมานี่เป็นบริษัทที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ รับ พนักงานมาทำงานช่วง หน้าร้อนหลายนะคะเป็นยี่สิบคนนะคะเพราะว่างานมันเร่งช่วง ช่วงเดือน ซัมเมอร์นะคะช่วงหน้าร้อนเขาเอิ้นว่าหยังนะเดือนมิถุนากรกฎาสิงหาช่วงนี้จะเป็นอหย่างที่คนงานหลายนะคะบางเทื่อก็ไปซอยเขาเฮ็ดนะคะจนแบบ เยอะจนเขาต้องแล่นเฮ็ดงานน่ะแหมค่ะ คนหลายคัก เอ่อเปียวเองเปียวไปเฮ็ดอยู่หั้นแต่เปียวหยุดทำงานเพราะว่าเปียวเป็นภูมิแพ้นะคะเป็นภูมิแพ้หลายแม้กระทั่ง ฉีดฉีดพ่นแล้วก็กินนะคะแล้วก็หยอดตาก็บ่ดีขึ้นนะคะเปียวก็เลยคิดว่าตัวเองคงจะบ่มีคุณภาพในการทำงานอยู่บริษัทนี้เปียวก็เลยลาออกนะคะ ก็เลยให้น้องเฮ็ดไปกับพนักงาน นะคะบริษัทนี้เป็นบริษัทที่ได้กำไรหลายแล้วก็เฮ็ดงาน คือว่าง่ายๆ ได้ได้ได้เงินหลายนะคะได้กำไรหลายเขาก็สั่งมาจากต่างประเทศแล้วเพิ่นเป็นคนบริหารงานเก่งเพราะอย่างนี้แล้วเป็นคนหัวฉลาดนะแม่ค่ะ วันหนึ่งเกิดสิ่งที่บ่คาดคิดเกิดขึ้นเนาะค่ะไฟฟ้าลัดวงจรค่ะ แล้วก็เฮ็ดให้โรงเก็บรถแล้วก็โรงเก็บอุปกรณ์ของเราแล้วก็ รถที่เราซื้อมาใหม่สองคันสามคันเพิ่นก็บ่แน่ใจเนาะค่ะใหม่แล้วก็ บริษัทเราครึ่งหนึ่งก็เกิดการสูญเสียเสียหายนะแม่ค่ะ แล้วก็เฮ็ดให้ปีนั้นเป็นอิหยังที่เราขาดทุนหนักมากนะคะแล้วเราก็ต้องมาใช้หนี้ใช้สินหลายอย่างแล้วเราก็ บอกง่ายๆนะคะ เราก็มีเงินเหลืออยู่แต่ว่าเรารู้สึกแบบสิ้นเนื้อประดาตัวเรารู้สึกแย่นะคะ มันหลายอย่างเกิดขึ้นกับชีวิตของเราแล้วก็เราสูญเสียแม่เรานำนะคะ ถ้าเปียวจำบ่ผิดในช่วงช่วงนั้นนะคะ แม่เราป่วยนะคะ ป่วยเป็นโรคร้ายนะคะ แล้วเราก็คือเราบ่อยากอยู่ต่อนะแม่คะเราบ่อยากอยู่แล้วอย่างซี้นะคะ แต่น้องสาวเปียวเห็นนะแม่ค่ะมันสงสารเนาะน้องสาวเปียวมันก็เลยไปซอยนะคะท่านผู้ชมรู้บ่ไปซอยเพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นขึ้นมายืนได้อีกครั้งหนึ่งนางน่ะมีรถจักรยานแกลลอนนะแม่คะท่านผู้ชมที่แบบว่าพนักงานปั่นไปซื้อของจังซี้นะคะใช้เวลาปั่นไปซื้อของประมาณยี่สิบนาทีมั้งคะเปียวก็จำบ่ค่อยได้เนาะค่ะเพราะว่าจะต้องปั่นจักรยานจากหม้องที่อาศัยอยู่ไปห้างสรรพสินค้าไปซื้ออาหารนะคะนางก็ซื้อปั่นไปปั่นมาอยู่หั่นนะคะแล้วก็ไปเฮ็ดกับข้าวให้กินแล้วก็ตัดเล็บตัดผมแล้วก็ดูแลแล้วก็แบบพยายามปลอบใจแล้วก็สร้างพลังบวกให้เขากลับมาสู่อีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชมเวลาคนเฮาหมดสิ้นแล้วทุกอย่างนะคะคนเห็นใจเฮาก็มีหน่อยนะคะคนสมน้ำหน้าเฮาก็มีหลายมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเฮาเฮ็ดอิหยังไว้แน่เนาะในชีวิตของของเฮาเนาะค่ะเนาะแต่สิ่งหนึ่งเลยเพิ่นโชคดีที่ว่าน้องสาวเปียวบ่ยอมทิ้งเพิ่นไปไสจังซี้นะคะก็ซอยเพิ่นแล้วท่านผู้ชมรู้บ่นางนะคะพากันไปซื้ออันโลงน่ะไหมคะโลงอ่ะโรงเรือนเนาะค่ะเนาะอันเก่าห้างนะคะมาพากันไปออกไปต่างจังหวัดนะคะไปซื้อมาแล้วก็มาเริ่มก่อสร้างมาเริ่มเฮ็ดอิหยังขึ้นมาใหม่นะคะก็ซอยกันน้องสาวเปียวนี่ก็ขึ้นปีนหลังคาปานผู้ชายนะคะไปยิงอันเฮ็ดหลังคาสร้างขึ้นมาเฮ็ดคือผู้ชายเฮ็ดหลังงานก็ซอยกันเฮ็ดหิมะตกก็ซอยเพิ่นขับแทรกเตอร์กวาดหิมะพากันสร้างขึ้นมานะคะท่านผู้ชมจนกลับมาอีกครั้งหนึ่งมันก็ซอยบริหารเนาะน้องสาวมันก็ซอยนั้นซอยนี้นี่แหละค่ะท่านผู้ชมเวลาที่เฮาแย่ที่สุดเฮาคิดว่าเฮามีเงินเฮามีทุกสิ่งทุกอย่างแต่วันหนึ่งคนเฮานะคะอิหยังมันก็เกิดขึ้นได้พอเกิดขึ้นถึงจุดจุดหนึ่งราชสีห์ก็ยังต้องพึ่งพาหนูหนูนี่คือน้องสาวเนาะก็ซอยถ้าบ่มีหนูราชสีห์ก็บ่ได้มีวันนี้จังซี้นะคะก็นั่นล่ะค่ะนี่แหละค่ะคือเขาคงจะเป็นที่ว่าเขาทำบุญทำกรรมมาร่วมกันนะคะเขาก็เลยต้องวนเวียนช่วยเหลือกันอยู่จังซี้นะคะพอนางมาซอยนะคะพ่อใหญ่คนนี้กลับขึ้นมาดีขึ้นกลับมามีชีวิตชีวากลับมามีพลังขึ้นมาสู้นั่นล่ะค่ะเขาพ่อใหญ่นี่ก็เลยกลับมาขอบคุณแล้วก็แบบรู้สึกประทับใจนะแม่ค่ะว่า น้องสาวของเปรี้ยวน่ะบ่ถิ่มมือไปไสแบบว่าดูแลเพิ่นนะคะเพิ่นก็รู้สึกประทับใจจั่งซี้นะคะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชมอิหยังก็เกิดขึ้นได้ในชีวิตของคนเฮาเนาะค่ะเนาะแต่เปรี้ยวเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่า สิ่งที่เฮาทำนะคะความดีบ่วันนี้หรือวันในอนาคตนะคะต้องมีคนมองเห็นบ้างแหละแต่มันต้องใช้เวลานะคะถ้าทำความดีแล้วเห็นไวคงสิบ่มีผู้ใดอันอยากไปทางลัดหรอกเนาะค่ะท่านผู้ชมนั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นเรื่องราวของน้องสาวเปียวอีกส่วนหนึ่งที่เปียวเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังเนาะค่ะบ่ว่าจะรวยหรือจนเฮาก็จะพบเจอปัญหาอุปสรรคในชีวิตของเฮานะคะแล้วแต่บุญทำกรรมแต่งค่ะบางคนก็เจอน้อยบางคนก็เจอหลายแต่ในช่วงระยะเวลานั้นนะคะว่าคนเฮาเนี่ยค่ะจะอดทนขนาดใดจะสู้ขนาดใดแล้วก็จะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสแบบใดจะจะพยุงตัวเองขึ้นมาจากเหตุการณ์นั้นๆแบบใดจังซี้นะคะสติปัญญาของเฮาเนาะค่ะคงจะเป็นเปรี้ยวนะคะเปรี้ยวคงจะจะแย่เหมือนกันนะคะจากเหตุการณ์ที่เปรี้ยวเล่าหลายสิ่งหลายอย่างเนาะค่ะแต่เปรี้ยวก็ขอบคุณเจ้าของเรื่องทุกๆท่านนะคะที่ทำให้เปรี้ยวได้ออกมาเล่ามาแบ่งปันผู้คนได้ฟังเปรี้ยวเองเปรี้ยวก็ได้ความรู้จากเรื่องต่างๆที่เปรี้ยวเอามาเล่านะคะเปรี้ยวก็เอามาเป็นพลังบวกในชีวิตของตัวเองเวลาที่เปรี้ยวท้อเวลาที่เปรี้ยวคิดถึงบ้านเวลาที่เปรี้ยวเหงานะคะเปรี้ยวก็เป็นเหมือนคนอื่นแต่เปรี้ยวอยู่ได้คือเปรี้ยวมีความหวังนะคะเปรี้ยวความหวังว่าในวันข้างหน้าชีวิตเปรี้ยวต้องดีขึ้นกว่าเดิมเปรี้ยวอยากเห็นรอยยิ้มของคนในครอบครัวอยากให้คนในครอบครัวได้กินอิ่มอยู่สบายแล้วก็มีความสุขเปรี้ยวถึงทำทุกวันนี้ให้มีความสุขนะคะจึงใดเปรี้ยวขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขแล้วก็ร่างกายแข็งแรงเจอกันคลิปหน้านะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์แล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้ช่องน้อยๆของเปรี้ยวด้วยนะจ้าสวัสดีนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมเปรี้ยวบ๊ายบายค่ะ